สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมภาพกันนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการแรกนะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จเอ้ยไม่ขออภัยนะอันนี้จะเป็นขุนแผนนะครับเนื้อดินนะ หลวงพ่อปอนะครับ วัดป่าชุมชนนะครับสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าเสียดายนะองค์นี้กระเทาะนะครับ หลวงพ่อปอนะครับนี่นี่เป็นพระเนื้อดินนะ นี่ครับตรงนี้จะเป็นยันนะครับ ทีนี้เนื้อกระเทาะออกไปนะครับ บางองค์นี้เขาว่าฝังตะกรุดด้วยนะครับแต่นี้ไม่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 รู้ว่าฝังหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะฝังนะครับ หลวงพ่อปอนะครับ สุพรรณบุรีนะ อ่าองค์นี้ มีกระเทาะนะครับอันนี้เปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองนะครับ อันนี้จะเป็น พระสมเด็จปกโพนะครับอันนี้จะก็เป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ นี่นะ ผสมมวลสารเก่านะวัดบางขุนพรหมนะครับ อันนี้มีร่องรอยการปิดทองเลยนะครับ นี่นะ นี่เนื้อกระเทาะออกไปนิดนึงนะ องค์นี้จัดว่าเป็นพิมพ์พิมพ์หายากองค์หนึ่งนะครับ นี่จะเร็วนิดนึงครับฝนลงเม็ดนะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หกนะครับ อองค์ต่อมาเป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับ หูใบสีนะอันนี้จะเป็นของพระอาจารย์เต็งนะครับ วัดดอนย้อนะครับ อันนี้มีหักมุมนะแต่ว่ากาวติดมาแล้วนะ นี่นะ นี่ ตรงนี้มีหักมุมนะครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ สมเด็จสามชั้นนะครับด้านหลังนะ อ่าองค์ต่อมานะครับรายการที่ ที่สี่นะฮะ อันนี้เป็นสมเด็จนะเนื้อหาจัดนะฮะมีกระเทาะตรงมุมนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้หักนะเป็นเป็นรอยที่มันไม่เต็มนะ นี่ครับ คล้ายๆเป็นรอยลานนะครับแบบนี้นะ นี่นะเห็นเนื้อในนะ วันนี้ฝนลงเม็ดนะครับ จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ อ่าองค์นี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ อ่าองค์ต่อมานี่เป็นเป็นพระสมเด็จสามชั้นอันนี้พิมพ์ทรงวัดระฆังเลยนะครับ แบบนี้นะจะเป็นมุมตัดตรงนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้สภาพ สวยสมบูรณ์นะครับ อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับในการที่ห้านะครับองค์นี้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ รายการที่หกนะครับ นี่อันนี้ก็เนื้อจัดดีนะครับ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะองค์นี้นะครับ เปิดที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ องค์ต่อมานี่จะเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับอันนี้เป็น พิมพ์ซุ้มโยนะครับนี่ครับซุ้มหน้านี้จะโยไปทางนี้นะครับ นี่นะ มีมวลสารเก่าผสมอยู่เนี่ยนี่ครับขาวๆนี่นะครับ นะองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ องค์ต่อมานะอันนี้มีหักมุมนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหลังจะเขียนไว้ชื่อวัดไปนะครับ วัดสิริ น่าจะเป็นวัดสิริพงษ์นะครับ นี่ครับ เขาตุ่มนะครับ นี่ครับ รายการที่แปดนะครับ รายการสุดท้ายเนี่ยสองร้อยบาทนะครับ ตรงนี้นะ อ่า สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ